ไม่เป็นไรคนที่มีน้ำตาใครสักคนที่ควรจะไปดีที่สุดก็ควรเป็นฉัน ไม่เป็นไรคอยมองดูเธอที่ไกลๆและไม่ว่าวันนี้จะเมื่อไรเธอยังเป็นคนสำคัญ ไม่เป็นไรเอาความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีที่ยอมรับมันไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอเองจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆมันจะขอให้เธอโชคดี มันจะขอให้เธอโชคดี
สองคนมันไม่มีใคร drop อะ
ไม่ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับต้นฉบับ มีความรู้สึกว่าพวกคุณคือคือเลือดใหม่
มีสิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่ปล่อยออกมาแล้วผมยังสตันอยู่เลย
ประทับใจมากๆ มีความสุขมากๆ จริงๆ ต้องขอบคุณก่อนนะครับ ที่มารายการนี้แล้วก็ร้องเพลงคู่กันให้เราได้ฟังกันนะครับ